สวัสดีครับ วันนี้ปาล์มมีไม้เข้ามาใหม่ครับผมเป็นโกสนแดด 100% นะครับผมทนแดดทนฝนนะครับผมสามารถอยู่กลางแจ้งกลางแดดแบบร้อนๆได้นะครับ แดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับผมมาในราคากระถางละ240 บาท จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมเป็นโกสนแดดที่ไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะผมเป็นโกสนแดดที่ค่อนข้างหายากนะครับผมแล้วก็สวยมากๆนะครับผม ราคากระถางละ240 บาท จัดส่งฟรีสั่ง 10 กระถางแถมให้ 1 กระถางนะครับผมเริ่มกันที่ต้นแรกนะครับผมต้นนี้มีชื่อว่าหางไก่ครับผมสวยมากนะครับ หายากนะครับผมสำหรับหางไก่นะครับผมหางไก่ต้นที่1นะครับผมสีสวยๆเลยนะครับผมยิ่งอยู่กลางแจ้งกลางแดดสียิ่งสวยนะครับ หางไก่ต้นที่1นะครับ240 บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต่อไปครับผมหางไก่กระถางที่2นะครับผมต้นนี้ความสูงประมาณ60เซนติเมตรได้เลยนะครับผมสวยและใหญ่มากนะครับใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมหางไก่กระถางที่2นะครับ240 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากนะครับ นี่ครับผมต้นนี้ปาล์มภูมิใจนำเสนอเลยนะผมปาล์มยังไม่เคยได้ขายมาก่อนนะครับผม เป็นครั้งแรกนะผมที่เคยได้มานะครับผมเพราะว่าหายากมากๆนะครับต้นนี้มีชื่อว่ารัตนโกสินทร์นะผมปาล์มมีมา2กระถางด้วยกันนะผมเป็นโกสนแดดสายพันธุ์โบราณเลยนะผมมีชื่อว่า รัตนโกสินทร์นะครับผมสวยมากความสูงนะครับผมไม่ต่ำกว่า60เซนติเมตรนะครับผมสวยมากนะครับผมรัตนโกสินทร์กระถางที่1นะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมหรือจะรับไปตั้งคู่กันก็ได้เพราะว่าปามีมา2กระถางนะครับผมต้นนี้รัตนโกสินทร์นะครับผมกระถางที่1นะครับ ต่อไปครับผมรัตนโกสินทร์กระถางที่2นะครับผมต้นนี้กัดสีสวยเลยนะครับความสูงไม่ต่ำกว่า60เซนติเมตรอย่างแน่นอนนะครับผมสวยสูงพร้อมตั้งโชว์นะครับผมนี่ครับรัตนโกสินทร์กระถางที่2นะครับ240 บาทจัดส่งฟรีสั่ง10ต้นจัดแถมให้1ต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าฮูเคเรียนัมนะครับผมต้นนี้สวยมากความสูงไม่ต่ำกว่า60เซนติเมตรอย่างแน่นอนนะครับฮูเค เรียนัมนะครับผมเป็นโกสนแดดนะครับผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะครับผมทนแดดทนฝนนะครับฮูเคเรียนัมนะครับ240 บาทจัดส่งฟรีนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่ามหาราชนะครับผมนานๆจะมีมาหนึ่งครั้งนะผมต้นนี้สามารถอยู่กลางแจ้งกลางแดดได้เลยแล้วแดดร้อนๆนะผมทำให้สีน้องสวยนะครับผมแดดยิ่งแรงสียิ่งสวยนะผมต้นนี้เป็นลักษณะฟอร์มพุ่มทรงพุ่มนะครับผมสวยมากใหญ่มากนะครับผมมหาราชนะครับ240 บาทจัดส่งฟรีความสูงไม่ต่ำกว่า60 เซนติเมตรนะครับผมมหาราชนะครับมีเพียง1กระถางนะครับผมสำหรับมหาราชนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าสุพรีมนะครับผมสวยและหายากมากนะครับผมแนะนำให้รีบ F รีบเก็บได้เลยมีมาเพียง1กระถางเท่านั้นนะครับผมสำหรับสุพรีมนะครับ นี่ครับ240 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมลายสวยๆเลยนะครับไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับผมสุพรีมนะครับ240 บาทจัดส่งฟรีนะครับ <coughs> ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่านางตองสานะครับผมนางตองสาก็เป็นไม้แดด 100% เช่นเดียวกันนะครับสามารถอยู่กลางแจ้งกลางแดดได้ต้นนี้จะเป็นลักษณะใบยาวใบบิดเกลียวกัดสีเหลืองทองนะครับยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมต้นนี้นางตองสานะครับผม240 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสั่ง10ต้นแถมให้1ต้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตะเพียนแก้วนะผมปกติจะได้แต่ตะเพียนทองมาแต่รอบนี้ได้ตะเพียนแก้วมานะครับผมต้นนี้ตะเพียนแก้วต้นที่1นะครับผม2ช่อใหญ่ความสูงไม่ต่ำกว่า60เซนนะครับนี่ครับผมดูสีดูลายนะผมลายสว่างมากกัดลายได้โดดเด่นมากนะครับ ตะเพียนแก้วต้นที่1นะครับผม240 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมสวยมากนะครับ ต่อไปครับผมตะเพียนแก้วกระถางที่2นะผมต้นนี้นะครับเป็นลักษณะฟอร์มเดี่ยวกิ่งเดี่ยวนะครับผมแต่ว่าแตกกิ่งแตกก้านออกมาเป็นลักษณะฟอร์มพุ่มสวยมากนะครับ ต้นนี้ตะเพียนแก้วกระถางที่2นะครับผม240 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับมีเพียง2กระถางเท่านั้นนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้มีชื่อว่าตะเพียนทองนะผมตะเพียนทองต้นนี้สวยมากนะผมกัดสีเหลืองทองแบบนี้เลยนะผมกัดสีได้สว่างมากกัดสีได้สวยมากนะครับความสูงของต้นนี้นะผม ไม่ต่ำกว่า60เซนติเมตรนะครับสวยแบบไม่มีที่ติเลยนะครับผมตะเพียนทองนะครับ240 บาทจัดส่งฟรีนะครับ ปิดท้ายด้วยที่ตะเพียนทองกระถางที่2นะครับผมต้นนี้สวยมากความสูงก็ไม่ต่ำกว่า60เซนติเมตรนะครับผมสวยและใหญ่มากนะครับตะเพียนทองกระถางที่2นะครับผม240 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะผมก็สามารถโทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับ 0812515669 นะผมหรือทักแชทมาได้เลยนะผมเบอร์โทรศัพท์สามารถแอดไลน์ได้นะผมไม้แดด 100% กระถางละ240 บาทจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางสั่ง10กระถางแถมให้1กระถางครับผมทักมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ